遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日君という希望という。
Snowboltz ร้านขาย Robux rate ห้าถึง rate สิบ มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ด PARIWATRBX กันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT ROBLOX นะครับ วันนี้เราอยู่ในแมพโจโจ้ที่มีชื่อว่า N The Jojo Game นะครับผมนะ ซึ่งแมปนี้นะครับก็ยังเปิดไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เปิดให้เล่นกันไปก่อนนะ แต่ว่าคนเล่นเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ สองพัน กว่าคนเลยนะ แล้วก็ที่ว่ามันเล่นเยอะเนี่ย เพราะว่าเกมมันเนี่ยมัน support เอ่อบนมือถือด้วยนะครับ แล้วก็ Xbox ด้วยนะ ส่วนบนคอมไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ที่กูเล่นอยู่น่าจะเล่นใน พี เอส หนึ่ง มั้งนะนะครับผม Xbox PlayStation ไงนะครับ โอเค Stand ที่เขาให้มาเล่นตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า ตัวก็จะมี The World นะครับ แล้วก็ King Crimson แล้วก็ Go e p i l i u s แล้วก็ Crazy Diamond นะครับ แล้วก็ Sticky Finger นะครับนะ ก็เราจะเล่นยังไงให้เราเอาเมาส์ปรากฏคลิกตรงนี้เลยนะ นี่ The World คลิกไปแล้วมันก็จะ reset ให้เราใช่ไหมอ่า แล้วก็ map นี้นะ สร้างเซิร์ฟ V ฟรีด้วยนะครับ ใครที่อยากลองเล่นแบบนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ นะ เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มด้านด้านล่างเนี่ยเพียบเลยนะ อย่างเช่น summon นะครับ summon นี่ไม่ใช่กดตัว Q นะ กดเลขสองนะ ไม่ใช่เลขสองตรง numpad นะ ไอตรงอ่าตรงใกล้ๆตัว W อะนะ หรือไม่ก็เอาเมาส์ไปคลิกก็ได้ตรงนี้นะเนี่ยอึ๊บ นี่แอนิเมชันก็จะประมาณนี้เลยครับ อ่า รู้สึกว่าจะออกแนวอนิเมะเนาะ โอเค เรารีวิว skill คลิกกันก่อนนะ การคลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายนะครับของคอมนะ กดคลิกซ้ายค้างนะครับผมนะ นี่กันเอ่อกดคลิกซ้ายค้างก็จะประมาณนี้ คลิกซ้ายค้างนะ นี่ครับ มันจะเป็นการ combo เลยครับผม ประมาณนี้ครับ ใช้ส้นตีนด้วยนะ โอเคมาเรามารีวิว skill ตัว E กันก่อนดีกว่า skill ตัว E ครับก็จะเป็นการต่อยรัวใช่ไหมแบบนี้เลย นี่ damage ทีละ ศูนย์จุดห้า นะครับ ให้มันแบบเหมือนแบบอยู่นานๆหน่อยไง จะได้มันๆ ส่วนตัว R ก็จะเป็นการอ่า Heavy Punch แหละเนาะ ชื่อแม่งไดชินี่ นี่ประมาณนี้ครับ
อุ๊ย
ส่วนตัว X ตัวอะไรวะ ไม่รู้คืออะไร ตัว X ก็จะเป็นการปามีดครับ damage ทีละสอง
ตรงนี้
ส่วนตัว C คืออะไรวะ ตัว C คืออะไร จะเป็นการพุ่งไปครับ แล้วก็ไปดูดเลือดฝ่ายตรงข้ามนะครับผมนะ แต่ว่าตอนนี้เราเลือดเต็มเนาะ เออ ดีโอ ก็เป็นแวมไพร์แหละ ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ ส่วนตัว V อะ ตัว V คืออะไรวะ
อืม
อ๋อ ตัว V จะเอาป้ายอ่าป้ายรถเมล์มาทุบหน้าครับ
<chuckles> ไป
เออ ป้ายรถเมล์ป้ายรถเมล์
รถเมล์เหรอวะ
ไม่รู้ ป้ายจราจร ส่วนตัว Z ก็จะเป็นเอ่อ
จะตาย
The Greatest High ก็จะเป็นท่าพุ่งนะ เดี๋ยวต้องถอยไกลหน่อย กด control เพื่อวิ่งนะทุกคน กดตัว Z นะครับเอ่อ The Greatest High นะ เออควบคุมดีๆนะ มันมันล็อกตามเมาส์เราด้วยนะครับ ตามเมาส์เราอะหนึ่งสองสามเนี่ยท่าพุ่งครับปึ๊บ นี่แต่ว่าพุ่งไม่ถึงหรือถึงวะ
เอา ถึงไม่ถึงไม่ถึง
cooldown ยี่สิบแปดนะพุ่งไกลเกิน มันจะเป็นท่าเอ่ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะท่าเหมือนบีดดาวครับจะเป็นแอนิเมชัน cutscene เนาะแต่ว่ายังไม่มีภาพเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งสักสิบห้าวิ จ้าสิบห้าวิ
ระหว่างรอ
สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งโอเคมา อ่าตัว Z นะตัวพุ่งเอาระยะเอาแค่นี้ก็พอละอ่ะตัว
อ่า
Z นะครับ มึงอย่าขยับดิอยู่เฉยๆหนึ่งสองสาม พุ่งปุ๊บนี่พอพุ่งขึ้นไปจะเป็นการตีขึ้นฟ้าแล้วก็เตอร์โวจะหยุดเวลาเห็นไหมแล้วก็อีกฝ่ายก็จะค้างอยู่ข้างบนแล้วก็ให้ดิโอมูดาใส่ครับ นี่ไม่ว่าจะมือหรือส้นตีนต่อยหมดนะครับ skill จะประมาณนี้เลยนะเออทุกคน แล้วก็มันมีเอฟเฟกต์หนึ่งไว้เวลาเราตีปะทะกันน่ะคือมันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนตอนสู้กับอ่าเหมือนโจโร่กับดิโอสู้กันตอนภาคสามเลยครับ skill E นะหนึ่งสองสาม เห็นปะ ไม่งกูได้เปรียบ
อุ้ย
<laughs> เร็วแค่ไหนกันเจียวอะ โอเค
โอ้โหมันมีต่อยท้าย
ต่อไปเป็นคิงคิมสันนะกดคิงคิมสันเลยกด กดเออ โอเค คิงคิมสัน นานจังโอเคมาแล้ว โอเคเรียกคิงคิมสันมาก่อนฮึบกด เอ่อเลขสองหรือไม่เอาเมาส์คลิกก็ได้ อ่ะ
โคตรเท่
โอเคจะประมาณนี้ครับ stand ล็อกสังหารก็จะประมาณนี้แหละนะ โอเค ส่วน skill ตัว E เอ้ยเอาเป็นคลิกธรรมดาก่อนกดค้างนะคลิกซ้ายค้าง นี่ฮึบฮึบ อืม สมจริงจริงๆเลยนะโอเคมา skill E ครับก็จะเป็นท่าต่อยรัวนะแบบนี้เลย damage ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ
ไม่น่าเชื่อนะทีมสันไม่ต่อยโรนท่าอีเนี่ยปกติทีมสันมันจะไม่มีต่อย
มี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 ในแอนิเมชันมันในเมะมันมี
เออมันมีอะ
แล้วก็ตัว R ก็จะเป็นการเอ่อ take this จะเป็นท่าสับมั้งไม่ไง มีอะไรขึ้นบ้างไม่มีเนาะไม่ใช่ skill ไอ้นั้น
ไม่มีไม่มี
skill ตัว X แน่เลยน่าจะเป็นอ่าตาบอดมั้งตัว X ป่ะ เออไม่ใช่เออนี่
ใช่ตามันจะบอดตามันจะบอดข้างหนึ่ง
ตัว X ตัว X ตาบอดครับเผื่อใครไม่รู้นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยเอาให้ดูอีกทีนึงส่วนตัว C ครับ อ่า I am a Diablo am King เออท่านี้ขอดูดิเป็นไงวะ
เคาน์เตอร์ไม่ใช่เหรอเฮ้ยแต่ผมไปรีเควมตีเข้า
มึงเป็นเลเคียมึงตีกูเข้านี่
ไปดูกัน
ตัว C cooldown ประมาณหกวินะ ถือว่า ไม่เยอะมากอะ ตัว C อ่า โอ้ย ตัว C หนึ่งสองสามเฮ้บ อ๋อถ้าเคาน์เตอร์แล้วก็ก็ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเคาน์เตอร์เฉยๆแล้วก็พูด พูดมาก แล้วก็ this is the end ท่านี้ก็จะประมาณนี้
พูดว่า
ท่าแทง
ทำมันจะทำให้มันจะทำให้ตามัวมันมองไม่ชัดเลยอะ
นะ อืมใช่ แล้วก็ตัว Z ท่าอะไรวะ อ๋อ ถ้า โอ้โห ทิ่มอะไรวะน่ะ ทำไมมันแรงจัง
พุ่งพุ่งอย่างไกล
อืม โอเค ทุกคน แล้วก็ skill ตัว F เนี่ยจะเป็นการบล็อกใช่ไหม ทุก Stand เลยนะ ทุก Stand จะใช้แค่ส่วนมือของ Stand ในการป้องกันนะครับ อ่า ลองกดต่อยรัวมา เนี่ย การก็จะมาเนี้ย เห็นปะ damage ก็จะลดลงใช่ไหมแต่ถ้าเป็น
แต่ว่า
Heavy Punch น่ะ มันจะตีแล้วก็โล่แตกทันทีเลยไหมกดตัว R มา เห็นไหม คือไอ้หลอดส้มบนหัวเนี่ย มันจะเป็นการ อ่า เหมือนแบบติด stun นะ จะเป็นหลอด หลอด stun ของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเอา King Crimson มาหน่อย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวรีวิวก่อน โอเค
อ่า
เอานั่นมาแหละ ไม่เป็นหรอก อื่นเหมือนกัน เออ อ่ะ โกเอพิเลียสนะ นี่ ตัว ตัว top เลยตัวนี้ เด่นจัด นี่
โคตรเท่
แอนิเมชันมัน ดัมปี้
เปิดมากินขาดแล้ว
อืม แล้วก็ร่าง Requiem เลยนะ นึกว่าจะเป็นร่างปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวรอลองคลิกซ้ายปกติก่อน คลิกซ้ายก็จะประมาณนี้ อ่ะ นี่ นี่ เอฟเฟกต์โคตรอลังการ คือมันเดินเองนะ อันนี้ผมไม่ได้เดินนะ โอเคไหม โอเค มาเรามา skill ต่อยรัวกันก่อน skill ต่อยรัวก็จะประมาณนี้เลย เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้ครับ อืม อ้าว อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนี่เอง ส่วนตัว R ก็จะเป็น useless จะเป็นการต่อย heavy punch นั่นแหละ แบบนี้เลย ไม่ไงโคตรแรง ส่วนตัว X ก็จะเป็น อ่า น่าจะเป็นท่าดีดหินมั้ง เนี่ย ตัว X
あんたは果たして
นี่โคตรแรง
滅びずにいられるのかな。
ส่วนตัว C ครับ ก็จะเป็น skill อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้อ่านไม่ออก หนึ่ง สอง สาม อ๋อ จะเป็นท่าออกแนวเคาน์เตอร์ครับ ถ้าจะไม่ผิดท่านี้นะ ตัว C cooldown เก้าวินะครับ ส่วนตัว V อ่ะ
お前が見ているものは
อันนี้อะไรวะ
確かに真実だ。
ไม่ไม่รู้
โอ้แต่ cooldown นานมาก จีสัส อ้าว คือท่าอหย่างวะ งง เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ ส่วนตัว Z อ่ะ ตัว Z อ๋อ อันนี้ท่าแอนิเมชันท่าต่อยรัว นี่ดูดู มีเสียงเพลงด้วย
特に真実に到達することは。
โอ้ damage ที่ ศูนย์จุดห้า ต่อยได้ยาวๆ cooldown ประมาณ
ไม่
สามสิบ วินะครับ เดี๋ยวขอดูตัว C กับตัว V มาหน่อย งงว่ะ ต้องต่อยแล้วตัว C อ่ะถ้าจะไม่ผิดอันเดียวกดกัน อ่ะ อึ๊บ ตี
実際に
ใช่ครับ skill ชินจิสึครับ
真実は決してない。
มันจะเป็นแอนิเมชันแบบเหมือนเดวโลตอนโดนย้อนเลยอะ
เอ่อ จะเป็นท่า ท่าเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไง เหมือนวน loop อะ อ่ะ ส่วนตัว V กดต้องรีบนะนี่ต้องเร็วหน่อย หนึ่ง สอง สาม ฮึบ
お前が見ているものは
เฮ้ย อันนี้ท่าอะไรวะตัว V
真実だ。
งงว่ะ ตัว V น่าจะเป็นท่า เอ่อ เอ้ย คิงสันมี skill ไหนที่มันตัดเวลาได้บ้าง ไม่มีมั้ง จบละ
ไม่มีคิมสันไม่ต่อเวลา
ลืมไป ตัว V เอ่อ อยู่เฉยนะ ใกล้ๆหน่อย
お前が見ているものは確かに真実だ。
เอ้า วัด เออ ช่างแม่งแล้วกัน เดี๋ยวให้ทุกคนมาเล่นกันเองนะฮะ โอเค ไม่รู้จริงๆว่ะ มัน มัน คือมันไม่ใช่ skill ที่แบบ มันเป็นคำพูดของมันอะ ช่างมัน อ่ะต่อไปเป็น
แต่เคาน์เตอร์
Crazy Diamond
เคาน์เตอร์ใช่นะเคาน์เตอร์ตีเมื่อกี้ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยไม่น่าใช่เคาน์เตอร์
เมื่อกี้ก็เคาน์เตอร์ โอเค ต่อไปเป็น Crazy Diamond นะ เดี๋ยวเรียกมาก่อน นี่ก็จะประมาณนี้เลย นะ เดี๋ยวเราลองต่อยรวนก่อน ต่อยรัวก็จะประมาณนี้ คลิกซ้าย เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ต่อยรัว เอาคลิกซ้ายค้างก่อนนะ แบบนี้เลย นี่ นี่อ่ะก็จะประมาณนี้ ไม่เน้นต่อยรัวครับ เน้นหมัดหนักอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ โอเค ส่วน skill ตัว E จะเป็นการต่อยรัวเหมือนเดิม แบบนี้ นี่ damage ที่ ศูนย์จุดสามห้า นี่ แล้วก็ปิดท้ายด้วย uppercut ส่วนตัว R ก็จะเป็นโดลาร์น่าจะเป็น Heavy Punch นั่นแหละเนาะ แบบเดิมเลย ไม่ไง ส่วนตัว X ก็จะเป็นถ้า เอ่อ จะเป็นการทำเลือดให้เลือดแข็งอะเหมือนมีดอะแบบเนี้ย ไม่ไง
โอ้โคตรแรง
<coughs> ส่วนตัว C ครับ จะเป็น skill อ่าท่าโกรธนะ ใช่ ตัว C แต่ว่าผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งอะต้องตีเราด้วยนะ เมื่อเรากด skill นี้นะครับ อ่ะ แบบนี้ นี่ เป็นท่าเคาน์เตอร์ เห็นไหม จะเป็นการเหมือนแบบ เหมือนแบบดู ดูถูกผมของโจสเกะ แล้วก็ทำให้ damage มันเพิ่มขึ้นนะ เห็นปะ damage จะเพิ่มขึ้นนะ เป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะ จาก ศูนย์จุดสามห้า โอเค ส่วนตัว X ก็จะ ไอ้ส่วนตัว V น่าจะเป็น skill นี้แน่เลย ดูดิ skill อะไร อ๋อ จะเป็น skill เหมือนบีดาวเหมือนกัน นี่ แล้วก็ต่อยหน้าปิ้นไปทีนึงนะ ส่วนตัว Z นี้เป็น skill อ่า รู้สึกเหมือนจะเป็น cutscene เลยนะ skill เนี้ย ตัว Z นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ไง เดี๋ยวดูดู เนี่ย แล้วก็อีกฝ่ายตรงข้ามก็จะหิวเว้ย เนี่ย เราก็งง ไม่เอา
โอ้ตายเลย
ไม่เอาตายลิ้นนิ่งเลย คิงสัน อวสานภาคสี่ ภาคห้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเค จะประมาณนี้สำหรับ Crazy Diamond ใช่ไหม ตัว ตัวสุดท้ายก็จะเป็น อ่า Sticky Finger นะครับ ก็เอาเขาอวยคนนี้เป็นคุณแม่เลยเนี่ย
<laughs> ใช่เหรอวะ
ใช่ เต็มกลุ่มเลย อ่ะ Sticky Finger Animation การออกก็จะออกมาจากซิปบนอากาศ เพื่ออะไรวะ โอเค คลิกซ้าย รัว เอ้ย คลิกซ้ายแบบค้างเลยนะ แบบนี้ นะ จะเป็นการต่อยทั้งหมดนะ ไม่มีการ เอ่อบาแลกเลยเลยนะ ส่วนตัว E ก็จะเป็นการต่อยรัวเหมือนเดิมนะ แบบนี้ อ่ะ damage ทีละสี่ เอ่อ damage ทีละศูนย์จุดห้า ทีละสี่เฉยเลยวะ ส่วนตัว R ก็จะเป็น เอ่อ ถ้า เอ่อ ถ้า Heavy Punch นั่นแหละ แบบเดิม แบบนี้
เออ
อ่า ส่วนตัว X ก็จะเป็น เอ่อ Take this คืออะไรวะ แม่ อ๋อ จะเป็นการดึงออกมา เขาเรียกว่าไงนะ ดึงแล้วก็ต่อยอ่ะ เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงนะ เผื่อใครไม่เห็นเมื่อกี้ก็ไม่เห็นเหมือนกัน ระยะมันใกล้ไป ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ครับ เอาง่ายคือยืดแขนออกไปด้วยซิปนั่นแหละ แล้วก็ต่อยนะ ส่วนตัว C อ่ะ ตัว C ท่านี้คือเป็นการ อ่า เอาผู้เล่นเนี่ยลงไปอยู่ในจุดเดียวกัน เอ่อ ด้วยพลังของ Stand Sticky อ่ะ เอาไปตีข้างล่างนะ ตีในซิปอ่ะ ข้างในซิป อืม ส่วนตัว V เฮ้ย reset ไหม เลือดน้อย ไม่ไง
โอ้โหหัวขาด
ยี่เลย เมื่อกี้ตัว C แล้วเนาะต่อไปตัว V ตัว V ตัว V ตัว V
มาละนี่ไงตีเลย
ตัว V ก็จะประมาณนี้เลยฮึบจะเป็นเอ้าเคาน์เตอร์จ้ะขออีกรอบ
そのまま帰った方がいい。
ตัว V น่าจะเป็นเคาน์เตอร์แหละเมื่อกี้มันมันเป็นท่าหลบอะต้องรีบตีหนึ่งสองสามฮึบเออจริงด้วย
お前は死ぬことになる。ついてる味
เป็นท่าหลบเป็นท่าเคาน์เตอร์เมื่อกี้ทำ
だぜ。
damage เห็นไหมอ่าคิงสันโดน damage นะส่วนตัว Z ก็จะเป็นท่าอ่าท่า beatdown นะครับแบบนี้เลยอึ๊บนี่ไง
何をやったってしくじるもんなのさ。ゲス野郎はな。
มาในตึ๊ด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  sticky finger กูเอวหักกันเนี่ยอืมต่อยขึ้นฟ้าไปเลยนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ Stand ทั้งหมดนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองโดน Stand พวกนี้โจมตีบ้างว่าจะเป็นยังไงนะอ่าเช่นพวกอ่าพวกพลัง beatdown พวก skill ทั้งหลายแหล่ของ Stand นะครับมาดิ
ได้บาบาเลน
เอาเอาเดอะโวก่อนดิเออน่าจะต่อยแบบเรียก Stand ไม่ต้องเรียก Stand ก็ได้นะมาเอา skill หลักๆเลยอย่างเช่นไอ้ skill พวกแอนิเมชันอย่างเช่นตัว V ตัว Z อะไรประมาณนั้นนะโอ้โหแต่ตัว V ก่อนก็ได้อะ
โอ้ใส่ ใส่คูลดาวโคตรนาน
ตัว V ตัว V จะเป็นการฟาดใช่ไหมโดยการเอาป้ายรถเมล์มาฟาดป้ายรถเมล์อะส่วนตัว C อะตัว C จะเป็นการแทงเอาง่ายคือ skill C อะมันพุ่งมาหาเราแล้วก็รีเลือดนะพุ่งมาดูดเลือดอะอ่ะได้ยังเกตเทนไทตัว Z
แล้วห้าวิ
อ่ะตัว Z นะยากแค่นี้แหละไม่โดนให้มันรู้ไปเอาเลย
เกม มาละ มาละสามสองหนึ่ง
พุ่งนี่เห็นไหมเราก็จะเด้งขึ้นฟ้าแล้วก็แล้วเราก็จะโดนหยุดเวลาปุ๊บแล้วก็ต่อยเป็นตอนเป็นรู้สึกว่า cutscene นี้จะมาจากจูโร่ภาคสามมาแหละมึงก็มีอยู่ภาคเดียวอ่ะ
แล้วต่อไปครีมสันไหม
อืม เอาคิงกิมสันด้วยใช่ <coughs> กวยพิเลียสเนี่ยน่าน่าสนใจสุดว่ามันโดนอะไรบ้างอ่ะ
そのまま帰った方がいい。
ถ้าเอกถ้าเอกมันจะตาบอดข้างหนึ่งใช่ปะ
お前は死ぬ。
เออเนี่ยถ้าเอ็กจะตาบอดไปข้างหนึ่งเห็นไหมจะเป็นภาพดำไปข้างหนึ่งนะทำให้เรามองยากนะครับอ่ะ
帝王はこのディアボロだ。
โอ้ย อันนี้เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์อันนี้ไม่อันนี้ไม่เป็นไรเคาน์เตอร์เอาเอาเอาไอ้
วี
skill ที่มันแบบมีผลกับภาพจริงเออนี่อย่างเช่นอันนี้อันนี้ภาพมัวเห็นไหมโอ้ยเชี่ยโคตรมัวเลยนะโอเค
จำได้แซดไม่ตัวนี้แซดไม่มีตัวนี้แซดไม่มีแค่ครบสองข้าง
โอเค กูเอพิเลียสเลยมาเนี่ยนี่แหละตัวตัวโคตรเด็ดเลยตัวนี้ตัวเต็งตัวนี้ตัวเต็งเลยนะว่าโดนอะไรบ้างมาจัดไปงอกออกมาอ่ะพร้อมเนี่ย
ตัวเต็งเนี่ยตัวนี้ ตัวอะไรวะ X X ปะ
X ด้วย
あんたは
โอ้ยอันนี้ดีดตายตายกด skill หนึ่งเดี๋ยวชุดเผื่อตีทันนี่ไงเอาหือเอาหือ มันเป็นท่าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนแบบ เออเขาเรียกว่าไงนะ
ย้อนดีดไงเหมือนนิวโรโดน
เอ่อ Infinity Death อ่ะ
อ่ะ
ท่าเชี่ยเนี่ย อ่ามีอีกท่าจัดไป
お前が見ているものは確かに真実。
อ๋อเป็นอมตะคือตีมีคนตีไม่
อ๋อ เอาใหม่ดิเอาใหม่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 ท่าไอ้ท่าไอ้ท่าเมื่อกี้อ่ะ
ตีไม่เข้าเลย ได้ได้
จะ
รอยี่สิบวิ
โอ้โหยี่สิบวิเอาท่าอื่นกัน
<laughs>
ไอ้ท่านี้ท่าบิดดาว
向かうことはない。
ไอ้เห็นไหมหลอดสีส้มจะเป็นหลอดติดสตันของเรา
真実に到達せばどうだ。
โอ้โหเอฟเฟกต์แม่งโคตรโคตรปวดตาเลย ตายอู้ไม่ตายว่ะ lucky จริงๆไหนลองลองท่านั้นดิ
นี่ต่อไป สามผมกดแต่พี่ตีมนะ
อ่ะ
สามสองหนึ่ง
お前が見ている。
มันก็ตีเข้าดิวะ
ตีเข้ามันคือท่าอะไรวะ
มือท่าเลยวะ
ครับ โอเคประมาณนี้ท่าที่มีผลจริงๆนะแบบแบบทำให้หน้าจอเบลอๆนะถ้าไม่เกี่ยวกับพวก cutscene ต่างๆนะอันนั้นไม่นับละกันเพราะว่าไม่มีผลกับหน้าจอเรานะ โอเคสำหรับ map นี้ก็มีประมาณนี้เลยครับสำหรับ N The Jojo Game นะครับผมขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ See you again next time ครับผมบ๊ายบายจ้าเจอกันนะครับ ว้า
อุ้ยชี้ตกใจหมด
ไปเลย โอ้หยุดเวลาปุ๊บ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  ทุกทุกกระบวนท่าไม่ไง
ว้า วนะ
ไป โง่เอาไม่โดนเออ
อ้าวไม่โดน